สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ
ในวันที่ 16 พฤษภาคม
อืม
2566 นะครับฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะต้องมาดูรายการในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะ
ค่ะ
เราทำไว้ให้ 3 รายการเลย
อืม
1 ก็คือวิเคราะห์ดวงดาวที่ท่านกำลังดูนี้จะมีเปอร์เซ็นต์ให้แต่ละลัคนามีเลขนำทางให้และก็มีเลขสรุป
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ติดตามกันมานานชอบกันมาก
อืม
มาดูองศาดวงดาวมาดูความซ้ำดูอะไรก็ถูกกันมีความสุขกัน
อืม
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
นะเสร็จแล้วรายการที่2นะครับก็คือรายการโชคใหญ่เงินทับตัว
อืม
นะโชคใหญ่เงินทับตัวเนี่ยนะถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในนี้ไปว่าจัดเต็มได้เลยก็ไปดูกันให้เพราะจะลงให้ทุกเดือนแล้วรายการที่3ก็คือวงล้อเสี่ยงทายมีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะเลยเพราะวงล้อนี่จะมีเลขในดวงใจของอาจารย์และก็ของพี่หน่อย
ค่ะ ใช่ เลขจากไหนเลขในดวงใจก็คือ
เลขจากวิเคราะห์ดวงดาวนี่แหละ
เลขจากวิเคราะห์ดวงดาวหรือว่าเลขในสถานการณ์ของ
เลขที่ชอบอะนะ
ที่ รอบๆนะคะ
เวลาชอบอะไรนะมันมักจะมานะ
ใช่
<laughs> โดยเฉพาะวันเวลาของการทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะ
มาตลอดเลยนะคะ
ล่าสุดนี่คือ 20.46
ก็คือฤกษ์พิธี
<laughs> สงสัยรอบนี้นะต้องมี
20 2 2064
4ต้องมี6หรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
<laughs> ต้องดูกันเองนะเอามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 16 พฤษภานะ วันนั้นคือวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารกำลังวันคือ8นะตามหลักเทวกำเนิดคือพระอิศวรนำกระบือ8ตัวมาป่นให้เป็นผง
ค่ะ
ปะพรมด้วยน้ำอมฤตนะนี่ก็เลยเกิดเป็นเลข8นะกำลังวัน
เอาแปดตั้งไว้ก่อน
อันนี้เป็นการวิเคราะห์ไงตามชื่อรายการเลยวิเคราะห์ดวงดาวเลย
นะ ค่ะ อันนี้เอาวิเคราะห์ดวงดาวนะตัวเลขทุกตัวมีความหมายหมดเลยนะคะ
วันนั้นเนี่ยนะตนุลักษ์นะตนุลักษ์ก็คือตัวตนจิตวิญญาณคือพระพุทธคือเลข
ค่ะ
4นะครับแล้วตอนนี้เลข4ก็พระพุทธนี่เดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะ
อืม
เดินหน้าตั้งแต่6พฤษภาคราวนี้ก็เตรียมจัดได้เลย ตนุเศษคือ4อีกเหมือนกันนี่ไงเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้ว
สี่สี่
สงสัย46นะ
วันอังคารจะเบิ้ลได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> วันอังคารไม่รู้จะเบิ้ลไหม
วันอังคารส่วนมากจะไม่เบิ้ล
ตนุเศษคือจิตวิญญาณคือเลข
ค่ะ
4อ้าวดูกันให้ดีนะ <coughs> แล้วพระอาทิตย์ เพิ่งย้ายไปวันที่15คือย้ายเมื่อวานก่อนออกเลย
อืม
นะ จากเดิมเป็นมหาอุดคือเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตา
ค่ะ
ย้ายเป็นอุจจาภิมุขลดกำลังลงมาเหลือสัก 75% คือเลข1นะเลข1นี่ลดกำลังลงมาหน่อย
อ่ะ 16ไว้ก่อน
เอาเหรอ
14อ่ะ
เอาเลยเหรอ
ทดไว้ก่อนทดไว้ก่อน
ทดไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่ว่าไปใช้เลยใช่ไหม
เพราะบางคนเนี่ยคือจะเริ่มตั้งแต่ <laughs> ด่าก็เรียกว่ากำลังวันแล้ว
ส่วนพระศุกร์เนี่ยเลข6 นี่อาจารย์ชอบอ่ะเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่กลางเดือนตั้งแต่16เป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์เขากำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นคุณภาพพิเศษ
ค่ะ
ที่เรียกว่าราชาโชคแต่ยังไม่เปลี่ยนนะ16เขายังไม่เปลี่ยนเขาเตรียมตัว
ก็อิทธิพลยังไม่ถึงงั้นต้องรอแต่ก็ไม่แน่อะ
ก็ไม่แน่ก็คนกำลังเตรียมตัว ดวงขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนสมมุตินะคนจะแต่งงานก็แปลว่าเขาดวงขึ้นคนจะบวชก็แปลว่าเขาดวงขึ้น
ออร่าออกก่อน
ก็แปลว่าเขาเตรียมตัวคือดวงขึ้นแหละ
อืม
อาจจะมีโอกาสมาก็ได้
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะต่อไปเลข7นะดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตรอยู่นะตอนนี้เลข8ก็ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของคุณภาพแล้วก็มีดาวพฤหัสเลข5เป็นราชาโชค
ค่ะ อืม
นี่อันนี้ก็บอกคุณภาพให้หมดแล้วนะ มาดูองศากัน นะ องศาดาวพระอาทิตย์เลข1 1.3 เพราะเพิ่งย้ายเมื่อวานไง
อืม
ย้ายวันที่15เข้าราศีใหม่
เข้า 1.3
เลยอยู่นิดๆนะต้นราศี
ค่ะ
1.3 ดาวจันทร์ 21.9
อันนี้เข้าไปไวนะ
ดาวจันทร์คือเลข2 เขาเดิน2วันครึ่ง2วันครึ่งเขาเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ค่ะ
ดาวอังคาร
เลขสวยไหม
3.33 สวยนะเนี่ย
ถ้าบวกก็คือดาวอังคารเป็นเลข3นะเท่ากับว่าไม่ใช่ตอง3นะอาจารย์แต่เป็น4
3.33
4 3 ตัว
เพิ่งย้ายแล้วเนี่ยเพิ่งย้ายเมื่อวันที่10พฤษภา
เออ ค่ะ
นะก็เลยอยู่ต้นราศีหน่อยนะพระพุธ 6.17 นะพระพุธ
4617
6.17 พระพุธคือเลข4นะ
ค่ะ
พฤหัสเลข5 6.39 แม่มี6มาอีกแล้วนะเนี่ย
อืม ใกล้กันนะเนี่ย4กับ5
<laughs> เอา
แถมตนุรักษ์ตนุเศษแบบเดียวกันด้วย
ต่อไปเลข6 15.2 คือดาวพระศุกร์อยู่กลางองศาเลย
ค่ะ
นะกลางองศาก็คือกลางราศีไม่ใช่กลางองศานะ
อืมอืมอืม
15.2 ดาวพระเสาร์7องศานะดาวพระเสาร์คือเลข7นะได้7องศาพอดีเลย
7.0
ดาวพระราหูเลข8ได้ 8องศาอีก 8.88 เฮ้ยสงสัยงวดนี้มีเบิ้ลไหมเนี่ย
นี่ไง จะบอกว่า ตอง 8 ไม่เบิ้ล
เอา
อาจจะเป็นแบบว่า6ข้างบน6ข้างล่าง
เหรอ มี6มี8นะ
เออ8ข้างบน8ข้างล่างอย่างเงี้ย
มี6มี 8มี 4 อ้าวดาวพระเกต
อะไรอย่างงี้
1.17 นะ
ค่ะ
ดาวมฤตยูเลข0นะครับ 2.2 แล้วทุกท่านอย่าลืมนะ
นี่
ไปดูปฏิทินฤกษ์มงคลอาจารย์กฤษณะด้วย
ค่ะ เลขสวยมากเดี๋ยวขอนิดนึง
พอเลขสวยด้วยมากันทุกงวดรวยกันทุกรอบ
ค่ะ
ดูผสมเพราะชาวเสี่ยงโชคเนี่ยเราต้องแสวงหาโอกาสนี่ไง
อืม
ไปหาแล้วมา mix and match ดูซิวิเคราะห์กันดีๆแล้วก็มีโอกาสรวยนะอ้าว
อย่างที่อาจารย์สุดท้ายนะมฤตยูก็คือตัวแทนเลข0นะ
เลข0
เขาเดินอยู่ที่ 2.20 ใช่ไหมเท่ากับว่าถ้าเลขนะ0220นี่
น่าสนใจใช่ไหม
น่าสนใจ
ต้องสายเสี่ยงโชคเขาจะวิเคราะห์กันเป็น
นะ
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณไม้ครูพญางิ้วดำพุทธคมเข้มขลังนานับประการอาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยมมีอำนาจวาสนาบารมีปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆมีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟป้องกันเหตุร้ายนานาประการป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำกำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตราปลุกเสกด้วยแรงครูกำลังครูตามหลักวิชาโบราณในมหาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวาในเกณฑ์จันคุรุสุริยาเสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำจัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง66องค์เท่านั้นไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตายปลายชี้เป็นตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครูกำลังครูประสิทธิสมปรารถนามีโชคลาภโภคทรัพย์ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
เปอร์เซ็นต์คำว่าลัคนานะคะให้เลือกเป็นแบบลัคนา
ลัคนากับราศี
พยายามจะให้แบบเข้าแบบว่าเปอร์เซ็นต์ที่สุด
อย่าไปดูราศีอย่างเดียวเพราะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราราศีสมมติราศีพฤษภ
เออไม่ อืม
แต่เวลามาดูเลขเราต้องดูลัคนาตัวเองนะ
ค่ะ
อย่างอาจารย์เองเนี่ยราศีพฤษภนะอาจารย์เกิด31พฤษภาราศีพฤษภ แต่ลัคนาอยู่ที่กัน
อืม
อย่างเงี้ยเวลาจะใช้เลขอาจารย์ต้องไปดูที่กัน
อ่ะแล้วดูเลขอย่างเดียวไม่ได้
เปอร์เซ็นต์ก็ต้องไปดูที่กัน
ดูลัคนาอย่างเดียวไม่ได้อีกคือต้องมาเช็คดวงส่วนตัวด้วยอันนี้คือแค่
ต้องดูว่าจะมีโชคไหม
ลัคนาสมมติว่าผูกเสร็จแล้วลัคนามันจะแม่นถึง 90% นะคะ
90% เลยแต่ไอ้ที่เราดูกันในรายการเนี่ย
อืม
มันคือดาวจรนะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าจะเอาเป๊ะเป๊ะเลยว่าโอ้โหเดือนนี้จะโชคใหญ่ขนาดไหนเดือนไหนจะมีโชค
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวเพราะไอ้ดาวจรคือดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณเวลานั้นๆนะเนี่ยที่พูดกันเนี่ยณวันที่16
ใช่แล้ว อืม
3:50 อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ดาวจรที่อาจารย์พูดอยู่แต่มันไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน
ฉะนั้นก็คือท่านก็มีแค่ 90%
แต่มันมีโอกาส
ถ้าจะให้มันตรงไปก็คือ 100% ก็ต้องมาเช็คพื้นชะตาค่ะ
ต้องมาดูดวงส่วนตัว นั่นแหละแล้วคำว่าลัคนาก็คือต้องวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมันถึงจะผูกได้แต่ถ้าเราดูบอกว่าแค่31พฤษภาเป็นราศีพฤษภแค่นี้มันไม่แม่นยำนะมันจะได้แค่
ค่ะ อืม ค่ะ
10% แล้วไม่ใช่ดูแค่เรื่องโชคนะ เรื่องดวงด้วยนะอย่าไปดูแค่ราศีนะราศีมันไม่แม่นนะอ้าวต่อไปนะครับลัคนาเมษ
อืม
ให้ 90% อันนี้คือดาวจรเนี่ยส่งกำลังถึง
โอ้
90%
90% นะเออ
นะ ตัวเลขนำทางนะ 820164 แหมชอบนะนี่164นะ
มาก็สวยแล้วเนี่ย เปิดมาก็สวยแล้ว
สวยเลยเอ้าพฤษภ 80% 609145เมถุน
ใน
95% โอ้โหเมถุนนี่
เพราะ พ่อเมถุนเขาได้
คือดาวพฤหัส
สุดยอดคนดวงดีด้วย
ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชค
ค่ะ
เนี่ยมันหูมันเด็ดมากเลยนะเนี่ย
ราชาโชคโชคแบบพระราชา
โชคแบบพระราชา
อยากให้ 100%นะแต่เดี๋ยวว่าเอาเหลือไว้ก่อน95อีก50%ก็คือเป็นการมาดูดวงส่วนตัว
เอาตัวเลขนะครับนี่คือ 95% นะตัวเลข 945618 ต่อไปกรกฎ
อืม
90% นะ
ตามกันหมดเลยนะ
ลดมา 5อันนี้เขาดีนี่ไงราศีใกล้กันตำแหน่งดาวมันใกล้เคียงนะ
อืม
457814 สิงห์ 85% 785146
ค่ะ
กัน 85% นี่ลัคนาอาจารย์เองเลยเนี่ยเห็นไหมอาจารย์จะไม่ดูที่ราศีนะอาจารย์จะมาดูเลขที่ลัคนา648209แหมอาจารย์ชอบนะ648เนี่ย
มีความหวังไหมว่าไง อืม ค่ะ รอบนี้นะอย่างที่ว่าแหละ
อาจจะแบบ864 468อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
6กับ8 4 <laughs> บวก5 ไปนิดนึง
อันนี้ความชอบส่วนตัวนะความชอบส่วนตัว
เออ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม
ติดต่อสอบถามได้ที่ Line @OpenDown หรือโทรที่เบอร์ 086 336 6390
เอาต่อไปตุล 90% ตุลนี้เขาก็เด็ดนะเพราะอะไรป่ะดาวพฤหัสเล็งดวงชะตา
อืม
แล้วเป็นราชาโชคเนี่ยมันเด็ดมากเลย
อื ม
561489ต่อไปพิจิกนะครับ
อืม ค่ะ
80% 890164
เลขสวยนะนี่
ธนู 80% 649 208แหมนี่ไง649 9ก็คือ6 6 4 อะไรเงี้ย
เออตัวเดียวกันตัวเดียวกันนะ
ชอบเหลือเกิน
สลับไปสลับมา
อันนี้ความชอบส่วนตัวนะแต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะต้องช่วยกันวิเคราะห์เล็งดีๆมังกร
เออ
85% ตัวเลขนะครับ 854 612 เอาอีกแล้ว46อีกแล้ว
ไม่หนีกันเลยนะ
แล้วเราต้องดูความซ้ำนะดูความซ้ำอ้าวต่อไปกุ้ม
ค่ะ
65% 480569
โอ้ยกลุ่มน้อยจังอาจารย์
น้อยแผ่วไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอกนะ
นิดเดียวไม่เป็นไรนะคะถือว่ายังไม่ใช่50%นะ
มีนลัคนาสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
85% 986502 นี่ครบถ้วน
ค่ะนี่ก็จบแล้วในการเลขนำทางอันนี้เราไปใช้ได้หรือว่าดูทั้งหมดรอบแล้วอยู่ที่เราชอบนะคะ
แล้วมาวิเคราะห์กัน คืออาจารย์จะชอบดูว่าถ้าดาวไหนเขาเดินวิปริตมันมักจะมาข้างล่าง
อ่า
พักมนเสิร์ตอะไรอย่างนี้หรือดาวที่มีกลางราศีอะไรประมาณนี้นะ
อืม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 
อันนี้บอกเคล็ดลับอีกนะเนี่ยแต่ท่านต้องวิเคราะห์เอานะ
เอาพอสรุปแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวล
สรุปเลข
ได้6ตัวมาเนี่ยมันเป็นความชอบของส่วนบุคคลของอาจารย์ด้วยถ้าใครชอบก็คือตามถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านง่ายที่สุดเลยอันนี้นะคะแล้วก็วิธีง่ายก็คือเหลือ6ตัวตัดแล้วนะคะจะมี
อันนี้เป็นความชอบ แล้วก็วิเคราะห์ให้แล้ว
วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ
สรุปเลขนะครับเหลือ6ตัว
ค่ะ
จะเอาตรงนี้ไปหาซื้อเลยก็ได้นะ
ค่ะ
164985
อืมแล้วก็ที่สำคัญ
164985เลขที่ออก
อย่าลืม164985เล็ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายด้วย
เอาไปใช้ได้ด้วย
อันนี้ใช้ได้นะ
เพราะหลายคนนะไปซื้อจากเลขสรุปไปโดน 3ตัวหน้า3ตัวท้ายโอ้ดีเหมือนกัน
อืม เนี่ยจบเลยมันได้เหลือหมดเลยนะคะทุกวันที่ 16
ลองสังเกตสิเวลามามันมีทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะโดนด้วย
ใช่ มีทุกสำนักเอางี้ดีกว่านะคะ
คราวนี้ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาจะลงคลิปปุ๊บได้รีบดูก่อนเลยนะและถ้าใครอยากจะมาพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็มากดลิงก์ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
Open Chat นะในกลุ่ม Open Chat เนี่ยจะเซฟปฏิทินฤกษ์มงคลที่มีเลขมงคลทุกงวดไว้ด้วย
อันนี้ก็อย่าลืมพลาดไม่ได้เหมือนกัน
ที่เขาจัดกันมาแล้วแบบโอ้โหถูกทีกันหลักหลายแสนนะอยู่ที่โน้ตก็กดใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาในกลุ่มได้แล้วก็ไปดูที่โน้ตก็จะมีปฏิทินฤกษ์มงคลมีตัวเลขนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคมันก็ต้องหาเลขกันอย่างนี้นะและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม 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 สวัสดีค่ะ
ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 0863366390